ตรงนี้อาจารย์ขออนุญาตอธิบายในส่วนของ Smart Phone นะครับ การแชร์ข้อมูลหรือการส่งข้อมูลผ่านทาง Smart Phone นะครับ เราต้องตรวจสอบกันว่า Smart Phone ของเราเนี่ยเป็นระบบปฏิบัติการ Android หรือเป็นระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ iOS ก็คือของ Apple นะครับลักษณะจะคล้ายๆกันนะครับ มันต่างกันที่ ฟังก์ชันในรูปแบบของการจัดวาง นะครับ ตัวนี้นะครับสมมุติว่าทุกคนมีลิงก์นะครับ มีลิงก์ส่งงานแล้ว แล้วงานของเราเนี่ยมันอยู่ใน Smart Phone นะครับ เราพร้อมที่จะส่งงานผ่านทาง Smart Phone แล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับคลิกที่ ลิงก์นะครับ จะพบว่านะครับ เมื่อเราคลิกที่ลิงก์เนี่ยงานเราจะเข้ามาอยู่ นะครับ ทุกคนจะเห็นว่า งานที่ปรากฏเนี่ยก็คือ จะปรากฏงานอยู่ทั้งหมดอยู่ 3 ไฟล์นะครับ ซึ่ง 3 ไฟล์นี้นะครับก็คือเพื่อนเพื่อนส่งมาแล้วนะครับ ทั้งหมด 3 คนนะครับ แต่บางคนยังสงสัยว่าแล้วงานตัวเองที่จะส่งผ่านเข้ามาใน Smart Phone เนี่ยเข้ามาอยู่ใน Google Drive ทำยังไงนะครับ ต้องถามตัวเองก่อนว่าตอนนี้ ทุกคนมีแอปพลิเคชัน Google Drive ใน Smart Phone หรือไม่ นั่นคือประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 ก็คือ ทุกคน เวลาเข้าระบบ Google เนี่ยทุกคนได้ลงชื่อ หรือได้ลงทะเบียนผ่านทางอีเมล นะครับ เรียบร้อยหรือยังนะครับนะ มันก็จะมีในลักษณะเหมือนที่คลิปวิดีโอที่อาจารย์แสดงให้ดูนะครับ การส่งข้อมูลผ่านทางคอมพิวเตอร์นะครับ ตรงนั้นนะ ถ้าประเด็นตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ดูนะครับว่า มันไม่ปรากฏวิธีการ เพิ่มข้อมูลลงไปนะครับ ให้ทุกคนสังเกตตรงไอคอนตรงนี้ครับ ที่เป็นลักษณะ ไอคอนคล้ายๆเหมือนหัวลูกศรชี้ขึ้นนะครับ แล้วด้านข้างจะเป็นกากบาทนะครับ ให้เราไปคลิกตรงไอคอนที่ เป็นหัวลูกศรชี้ขึ้นนะครับ หนึ่งครั้ง นะครับ ดูนะครับ จะปรากฏข้อความนี้เกิดขึ้นครับนะแล้วแต่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะครับ ให้เราดูที่คำว่า Open your default browser นะครับ ความหมายตรงนี้ก็คือ ให้เราไปเปิดตัวเบราว์เซอร์ก็คือเปิดตัวเบราว์เซอร์ที่เป็น Google Chrome นะครับนะ โอเคนะครับ คลิกที่ Open in your default browser นะครับ คลิกนะครับ หนึ่งครั้ง หลังจากนั้นครับ มันจะเปลี่ยนหน้าตาของลิงก์นะครับ ตัวนี้แสดงว่าณเพจตัวนี้ก็คือเป็นตัว Google Chrome ขอโทษทีครับ Google Drive โดยอัตโนมัตินะครับ จะปรากฏเครื่องหมายบวกนะครับในการเพิ่มหรือเพิ่มอัปโหลดข้อมูลลงไปนะครับ ก็คือคลิก บวกตัวนี้ขึ้นมานะครับ งั้นแสดงว่าเราสามารถ อัปโหลดนะครับ อัปโหลด ข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นไฟล์ครับใน Google Drive ได้เลยนะครับ อันนี้คือ วิธีการอธิบายในการส่งงานผ่านทาง Smart Phone ครับผม